สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Inside ครับ ได้เวลาของ สามสิบ นาทีสุดพิเศษกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังในรายการหนังชนโรงกันแล้วครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่ายค่ะ พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษ ข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดังค่ะ พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ ที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครในรายการหนังชนโรงของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมพบกับผมถาปนาเดชปัญญาครับ
เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
แน่นอนครับอยู่กับเราสองคนก็ต้องเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์
ค่ะ
นะครับมีมาฝากกันแน่นอน
แล้วเราก็อยู่ที่โรงภาพยนตร์ด้วยวันนี้อ่า
ใช่ครับและแน่นอนอย่างหนึ่งเลยก็คือนี่คือเทปแรกของเรา
อืม
นะครับที่ได้มาเจอกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเทปที่ต้อนรับ
ตรุษจีน
วัน ตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีน
อืม
หรือคนจีน
ที่ที่มาอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยหรือใครก็ตาม
ค่ะ
ที่อยู่ในประเทศไทยทั่วโลกเลยก็ได้
อืม
มีความสุขมากๆนะครับในวันปีใหม่จีนวันนี้เอาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็อวยพรนะคะ ทุกคนก็ขอให้รวยๆร่ำรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญ อะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไปค่ะ
อืมคนจีนเขาบอกว่า รวยๆนี่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม
ค่ะ
คือนะมันก็จริงอะรวย ยังไงชีวิตมันก็ดีอะ
มันไม่ต้องมีเรื่องเงินมาเป็นปัจจัยในการปวดหัว
โอ้ไม่ต้องมาคิดมากแต่บางคนเงินเยอะก็อาจจะเครียดนะ
ก็ คือเงินเยอะไม่ได้แปลว่าจะมีความสุข แต่ว่ามีเงินมีก็จะเป็น <laughs> มีความสุขก่อนแล้วอะเนาะคนเรา
อืมฉะนั้นคือเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน มีเงินหรือไม่มีเงิน ทำชีวิตให้มีความสุข
อ่า
และสบายใจ
ค่ะ
ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร น่าจะดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะครับดูมีปรัชญาดี
พูดดีนะวันนี้ เทปนี้ต้องปรบมือให้ค่ะ
น้องเอมสบายดีไหมครับเราไม่ได้เจอกันนาน
สบายไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายดีอ่ะพูดพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
ทำไม
ไม่ค่อยสบายดี
ทำไมอ่ะ
คิดถึงรายการคิดถึงคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
อ๋อนะฮะนะช่วงหลังๆนี่น้องเอมนี่เขาแบบงานเยอะ
สาธุ
เริ่มเป็นพิธีกรมีรายการอื่นเข้ามา
สาธุ
ซึ่งจริงเราเคยตกลงกันไว้ไม่ใช่เหรอเรามีข้อตกลงกันไว้ใช่ป่ะว่า
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
วันใดที่สาธิดามีงานพิธีกรรายการอื่นแล้วจะต้องโดนปลดจากรายการที่พี่ดูแล
ค่ะ ไม่มี
<laughs> จำได้พี่คุยเรื่องนี้ไปตั้งแต่แรกเลยนะ <laughs> จ้องหน้า อ่ะแล้วละครละครเนี่ยมีละคร
ละครปิดกล้องแล้วค่ะเรียบร้อย
อืมนะฮะก็เร็วๆนี้จะได้ดู
ก็น่าจะได้ on air ต้นมีนาค่ะ
อืมพอพูดว่าจะโดนปลดนี่นิ่งไปเลย
เครียดเครียด
<laughs> อ่ะเข้ารายการของเราดีกว่าในช่วงของ
ค่ะ
On the Set
On the set นะคะ
สัปดาห์นี้เนี่ยมีภาพยนตร์เข้าฉายใหม่หนึ่งเรื่องและอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเข้าฉายมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ยังน่าสนใจอยู่นะครับหนึ่งเรื่องนี้ของพี่ก่อน
อืม ค่ะ อ่าได้เลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ ภาคแรก ออกฉายเมื่อปี สองพันสอง
ค่ะ
เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเหมือนกันเลยนะเหมือนกันนะอ่า
โอ้ ยาวนานเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนกับของเอเหมือนกันเลยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
สองพันสอง นะครับและตอนนี้
โอ้
จนถึงวันนี้สิบห้าปีนี่คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพยัคฆ์ร้ายสายดุสุดดิบที่เรียกว่าหัดตัวเองว่า Triple X นั่นเอง
อืม
นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดที่มีดาราหนุ่มวินดีเซล เป็นดารานำนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยการกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ลุยเดี่ยวเหมือนภาคที่ผ่านมา
ค่ะ เขามาเป็นทีมใช่ไหม
เขามาเป็นทีมนะครับมีบรรดาเขาเรียกว่า
ค่ะ
จารชนที่เป็นแบบสาย extreme
ลูกทีม ลูกทีม Extreme หลายๆคน
ลูกทีมมาช่วยกันอีกหลายคนเลยและจากหลายประเทศด้วย
ค่ะ มีประเทศไทยด้วยใช่ไหมพี่ออฟ
อ่ามีโทนี่จาหรือว่าจาพนมด้วยนะครับส่วนฮ่องกงก็มีดอนนี่เยน
โทนี่จาด้วยค่ะ อ่า
แล้วก็ยังมีจีนอย่างเช่นคริสวู
มีคริส
นะฮะซึ่งแบบใครที่เป็นแฟนเพลงเกาหลีเนี่ยรู้จักเขาดีแน่นอนอดีตเอ็กโซนะครับ
อดีตสมาชิกวงเอ็กโซค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเข้าฉายในขณะนี้นี่คือ
ค่ะ
On the Set เรื่องแรกในส่วนของพี่และของเอมนะครับ
ภาพยนตร์เนมนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเกม
อืม
เกมมาก่อน นั่นก็คือ Resident Evil The Final Chapter อวสานผีชีวะนั่นเองค่ะ
ครับผม
อย่างที่พี่อ๊อฟบอก
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมาภาคแรก สิบห้าปีแล้วเหมือนกันแต่ภาคแต่ว่าเรื่องนี้มีหลาย
สองพันสองเหมือนกันอ่า
ๆ ภาคมาจนถึง
นี่หกละ
ภาคที่ หกเป็น
ใช่ไหม
Final Chapter นะคะ ก็จะเป็นบทสรุปของอลิสนี่แหละว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้างผจญภัยกับอะไรมาบ้าง
อืม สิบห้าปีวิ่งหนีผีซอมบี้มาตลอดเหนื่อย
เอ็มได้ดูตั้งแต่ภาคแรก คิดดูแล้วกันเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไงเหนื่อยอลิสบอกพอละ
ต้องต้องปิดละ
อ่า
กลับ Umbrella อันนี้คือกลับเข้าไปใน Umbrella
ที่น่าสนใจก็คือภาคนี้เนี่ย
Corporation ค่ะ
มี ลูกสาว
ตัวน้อย เอ้ยก็ไม่น้อยมาก น้อย น้อยอยู่มาเก้าขวบ
<laughs> เก้าขวบอ่าเห็นไหมหลังจากที่เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้มาสิบห้าปี
อ่า
ภาคนี้เลยเอาลูกอายุเก้าขวบ
ค่ะ
มาเล่นด้วย
โหตอนนั้นยังไม่มีลูกเลยนะมิลาใช่ไหม
นะครับ ใช่ฮะใช่ก็ถือว่า
อืม
เป็นการทิ้งท้ายที่ เจ๋งมากเลยนะเอาลูกมาด้วย
แต่ต้องดูว่าลูกเขาจะรับบทบาทเป็นอะไรอีกทีนึงต้องติดตามในภาพยนตร์ค่ะ
อ่าไปลุ้นกันนะครับ งั้นก็ไปติดตามได้ครับในช่วงของ On the Set ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ต้องเป็นช่วงที่เราจะนำตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆมาได้ชมกันกับช่วง
ค่ะ Coming up
Coming Up นะครับสัปดาห์นี้เราเอาหนังแบบ เป็นเทปแรกของรายการเราในปีนี้ใช่ไหมเราก็เลยต้องหยิบเอาแบบ
อืม
หนังบิ๊กบึ้มมาหน่อย
ไฮไลท์มาก ๆ เลยนะเรื่องเนี้ยเออ
อ่าของปี สองพันสิบเจ็ด มาให้ได้ชมกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสัปดาห์นี้พี่ขอไปสองเรื่องแล้วกันเรื่องแรกของพี่ก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม
เรื่องแรกนี่ก็เป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ภาคที่ห้า
โห
ภาคที่ห้าแล้วนะครับ
แต่ก็กระแสดีขึ้นทุกเรื่อย ๆ เลยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อ่าฮะ เป็นภาพยนตร์มหากาพย์สงครามจักรกลสังหารโอ้ชื่อยากมานะฮะสำหรับการกลับมาอีกครั้งของเหล่าออโตบอท
Robot ค่ะ
และ Decepticons พูดอย่างนี้หลายคนคงรู้นะครับนั่นก็คือ
รู้เลย Transformers
Transformer ภาคล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า The Last Knight นะครับ
อืม
ภาพยนตร์ภาคสุดท้ายไม่ใช่คืนสุดท้ายนะ
Knight
Knight ที่แปลว่าอัศวิน
Knight อัศวิน
นะฮะก็เป็นภาคสุดท้ายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ยังมีมาร์ควอลเบิร์ก
ค่ะ อืม
เป็นดารานำ
นำ
นะครับแล้วก็มีจอชดูฮาเมลกับไทลิสกิฟสันที่แสดงในสามภาคแรกกลับมาร่วมนำแสดงด้วยและแน่นอนเหล่าออโตบอทนะก็คือ
มา มาครบทีมค่ะ
Optimus Prime นะครับหรือว่า Bumblebee
อืม
ก็ยังคงมาแน่นอนแล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนสำหรับภาคนี้ครับนี่คือเรื่องแรกครับเรื่องที่สองครับของน้องเอม
ค่ะ เรื่องที่สองของเอ็มนะคะ เป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่
อือฮึ
คนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Spider-Man Homecoming ค่ะ
อือ ฮึก็คือตอนใหม่ภาคใหม่
ตอนใหม่ภาคใหม่ แต่จะเป็น Spider-Man คนใหม่ด้วยอ่านั่นก็คือ
อ่า แล้วมีศัตรูคนใหม่ด้วย
ศัตรูคนใหม่ด้วย
อ๋อหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะภาคนี้เนี่ย จะเริ่มกันแบบ แมงมุมกัดอีกหรือเปล่า ไม่มีไม่มีอันนี้บอกไว้เลยนะฮะเพราะว่าเขามีการแถลงข่าวมาแล้วว่าภาพยนตร์ภาคนี้จะไม่เริ่มต้นกับ
ค่ะ
origin ของของ Spider-Man
ของ Spider-Man
จะไม่มีแบบว่าแมงมุมกัดเลยมีพลังอะไรเงี้ยจะมาถึงปุ๊บก็
อืม มาถึงเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนนี้เลย
มีพลังเลยอาจจะไม่อาจจะมีแบบว่าเป็นเป็น recap สั้นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเกริ่นให้นิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยก็รอดูกันก็แล้วกัน
เกริ่นให้หน่อยเนาะ อืม น่าติดตามเลยค่ะซูเปอร์ฮีโร่คุณกวนแบบมึนๆค่ะ
และเรื่องที่สาม อันนี้ทางฝั่งพี่บ้างนะครับของ Universal Pictures นี่ก็เป็นภาคต่อเหมือนกันนะเท่ากับนี่เป็นภาคต่อหมดเลยนะ
อ่ะ ใช่ใช่
Spider-Man ก็ถือว่าเป็นภาคต่อแหละถ้ามองกันอย่างนั้นอันนี้เป็นภาคที่แปดละ
ภาคต่อ โอ้โห หนักกว่า Transformer อีกนะ มาแปดละแปดละ
เอ่อแปดแล้วนะครับนั่นก็คือ Fast and Furious
And Furious
ภาคที่แปด
โอ
นะครับภาค้นี้ก็ระดมดารากันมาเพียบเลย
กระหึ่ม
นะครับหลังจากที่เสียพอล วอลเกอร์ไปจากอุบัติเหตุนะครับครั้งนี้ก็เพิ่มเติมกันด้วยดาราสาวชาริส
อ่า ค่ะ
เซรอนนะครับก็มาร่วมนำแสดงด้วยแล้วก็ยังมีเจสันเซแทมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
The Rock ก็ยังอยู่วินดีเซลก็ยังอยู่
ค่ะ โอ้
ฉะนั้นแน่นจอแน่นอนนะครับสำหรับภาคที่แปดนี้
ของ Fast and Furious
และบอกไว้นะครับติดตามรายการของเราให้ดีเราจะมีการไปสัมภาษณ์
อือหื
จริงๆที่พูดมาสามเรื่องเนี่ยมีแววไปสัมภาษณ์ทั้งสามเรื่องนะ
อ น่าจะได้ไปทั้งสามเรื่องใช่ไหมพี่
ใช่ฮะแต่ของเอมรู้สึกจะเรื่องเดียว
Spider-Man
<laughs> รอลุ้นกันนะฮะแต่ว่าของ
ฮ่าฮ่า
Fast and Furious Law Confirm นะครับเราอาจจะมีไปสัมภาษณ์ดารานำของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่กรุงปักกิ่ง
ค่ะ ประเทศจีนนะ
ประเทศจีนนะครับและนี่คือตัวอย่างของภาพยนตร์สามเรื่องที่เรานำมาให้ชมกันในช่วงของ
Coming up ค่ะ
และนั่นคือทั้งหมดนะครับของรายการหนังชนโรงประจำสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์แรกของเราวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราด้วยครับ
ค่ะ หนังชนโรง ควอเทียซีเนอาร์ตค่ะ ชั้น สี่ เอ็ม ควอเทียค่ะ
ครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่โรงภาพยนตร์สวยๆแบบนี้
โรงภาพยนตร์กว้างขวางแล้วก็มีหลายโรงมากๆนะคะ เสียงกระหึ่มมากเมื่อกี้อ่า
ใช่ฮะเนี่ยอยู่โรงหนังก็ต้องอย่างนี้แหละ
อืม
จะให้มันเงียบๆไม่ได้ต้องมีตุ้มตามตุ้มตาม
เสร็จแล้วก็ดูภาพยนตร์กันต่อเลย อ่า
นะฮะ ก็วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมถาปนาเดชะปัญญาครับ
ค่ะ เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
เราสองคนต้องลาไปก่อนสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเราที่นี่ทาง
True Inside ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ